หน้ามั่งมีนะคะ ทะเบียนดีที่ศรีสะเกษนะคะจำนวน 301 หมายเลขนะคะ ปิดตูปิดตู มูลเนี่ยผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ โดยผู้ที่ประสงค์จะ9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ในเลขกลุ่มแรกนะคะก็คือเราจะจัดเริ่มค่าอัตราการประมูลเนี่ยตั้งแต่ 3,000 บาท ต่อจากนั้นนะคะในเวลา 10 นาฬิกาเนี่ยเราก็จะมีการเปิดนะคะผู้ที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะคะ อย่างที่บอกต้นตั้งแต่10,000อัตราการประมูลเนี่ย จะเริ่มผู้ที่ได้รับประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนเนี่ยยกตัวอย่างเช่นวิว 2,000 หรือ 9,000 อย่างเลขเรียงเนี่ยก็คือ 1 2 3 4 นะคะเป็นตัวเลข เหมือนทั้งหมด 4 ตัวนะคะเลขครั้งละนะคะ 5,000 บาท9เลขหมายนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขกลุ่ม 1 นะคะ ตัวนะคะ2 2 นะคะจนไปจนถึง 9 4 ตัวนะเป็น 3 ตัวนะคะ2 ตัวแล้วก็เลขตัวเดียวนะคะกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะเพื่อมาสนับสนุน
ผู้ครอบครองตัวเลขอันเป็นมงคล สำนักงานขนส่งจากการประมูลนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสำหรับผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนพร้อมเสนอหลักฐานได้ครับ ร่วมสัมผัสบรรยากาศในวันปิดการประมูล ในวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงแรมศรีลำดวน 3 080 169 7583 หรือ Facebook สำนักงาน ใช้ถนนเพื่อดำเนินโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนและส่งสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญมหัศจรรย์แห่งตัวเลขที่จะบันดาลสิ่งดีๆร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยรวยทรัพย์รถเก๋งและรถกระบะ4ประตูหมวดอักษรก็ป้ายทะเบียนดีศรีสะเกษ ป้ายกราฟิกเลอค่าเลขสวยพิเศษของจังหวัดศรีสะเกษจำนวน301หมายเลขผ่านการอธิ
เราก็จะจัดกิจกรรมนะคะรถโชว์นะคะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนชาวศรีสะเกษนะคะทุกท่านได้รับรู้นะคะแล้วก็เชิญชวนให้มา ร่วมประมูลเลขนะคะโดยการที่จะ เราจะเริ่มปิดประมูลเนี่ยในวันที่ 19 มิถุนายน 2565 นะคะ ณ โรงแรมศรีลำดวนนะคะ โดยเราจะเริ่มปิดประมูลเนี่ยเป็นกลุ่มๆไป เริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ เป็นต้นไปนะคะ จะทยอยปิดนะคะ ประชาชนเนี่ยที่อยากจะร่วมลงทะเบียนหรือว่าประมูลเนี่ยก็สามารถประมูลผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ โดยผ่านทางระบบ www.ทะเบียนรถ.com นะคะ ทุกท่านสามารถประมูลได้นะคะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอะค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านนะคะ มาทำบุญร่วมกันนะคะ ในศรีสะเกษเนี่ยมีของดีคือทุเรียนดีกระเทียมดี หอมดีนะคะ ในจังหวัดศรีสะเกษก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะว่าให้ทุกคนชาวศรีสะเกษนะคะที่ได้มีรถนะคะรถแล้วก็จดทะเบียนในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเอานำทะเบียนรถดีๆ เป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็ได้บุญนะคะจากการที่เราทำบุญร่วมกันก็คือมาติดรถของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ